โปสการ์ด เพจเจอร์ เอส เอ็ม เอส เหล่านี้คือวิวัฒนาการที่เราใช้ในการส่งข้อความกันมาก่อน ในโลกของเรานั้นมีโซเชียลเน็ตเวิร์กที่ไว้กระจายข่าวสารได้อย่างรวดเร็วประเภทหนึ่ง โดยในประเทศไทยมีผู้ใช้อยู่ถึง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคน ทำให้การกระจายข่าวสารจากอีกคนไปอีกคนได้อย่างรวดเร็ว โซเชียลเน็ตเวิร์กที่ว่านั้นคือ Twitter ระบบของ Twitter ออกแบบมาสำหรับการส่งต่อข้อความสั้นๆ ทำให้ผู้ส่งข้อความกระจายข่าวสารได้อย่างกระชับ มีใจความสำคัญที่ชัดเจน โดยผู้รับข่าวสารนั้นสามารถส่งต่อข้อความได้ง่ายๆ ด้วยฟังก์ชันรีทวิต ทำให้ข้อความถูกส่งต่อไปยังคนกลุ่มอื่นได้ในเวลาอันสั้น Twitter ถือกำเนิดขึ้นมาในปี สองพันหก โดยนักพัฒนาและออกแบบสองคน คืออีวานวิลเลียม และเมกฮอลิฮาน ผู้ใช้ Twitter แบ่งออกเป็นสามประเภทด้วยกัน คือ Talker Listener Hub โดยเรายังสามารถสืบหาข้อมูลจาก แฮชแท็กที่มีการสร้างขึ้นมา และทาง Twitter จะจัดอันดับ แฮชแท็กที่มีคนพูดถึงทั่วโลกเป็นรายวัน ในปี สองพันสิบสาม คนไทยมีการส่งข้อความสูงถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านข้อความ โดยแบ่งออกเป็นการส่งต่อข่าวสารด้วยรีทวิตถึง แปดร้อย ล้านข้อความ และยังมีผู้คนสมัครใช้ Twitter ใหม่อย่างต่อเนื่องถึง สี่แสนห้าหมื่น คน ปัจจุบัน Twitter มีผู้ใช้จากทั่วโลกประมาณ สองร้อยสี่สิบ ล้านคน และยังมีแนวโน้มที่จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง จึงทำให้ Twitter เป็นหนึ่งช่องทางในการเลือกใช้สำหรับสื่อและข่าวสารออนไลน์